โอ้ยเพื่อน ขอเข้าไปหน่อยจะเข้ามาเล่นบาร์เกย์หน่อย โอ้ยเล่นเกย์เหรอ ได้เลยเพื่อนสหาย เข้าได้เลยของชอบเหมือนกัน <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอฮะเนี่ย เอออย่างน้อยผมก็ติดเอ่อสินบนเรื่องบาร์เกย์ได้นะฮะ เนี่ย เฮ้ย ผีพนันทั้งหลายหมอบลง ไอ้นี่ก็ไม่เกี่ยวนี่ หมอบลง อยู่บนโต๊ะนั่นแหละ หมอบลง หมอบลง บอกให้หมอบลงไง ใครแจ้งความ นั่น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 หยุดหยุดหยุดยึดโทรศัพท์ครับ ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีเสียงฮะ ถ้าโทรอีก ผมจะเรียกเกย์คนหนึ่งมานั่นนะฮะ แล้วไอประตูนี้ล่ะ เฮ้ย ขอโทษฮะ นี่ อ๋อ นี่ไงฮะ เจ้าของร้านฮะ ขอโทษฮะ ไอ เออหวังว่าผู้ว่าจ้างจะไม่ด่าอะไรผมแล้วกันนะโอเคฮะ เด็กผมกำลังเตรียมอุปกรณ์ แต่ว่าไปไอ้กลมๆช่วยอะไรเนี่ยฮะ เออน่าสงสัยอะ ลองซื้อดีไหมฮะเนี่ย แต่ว่า ลืมไปผมซื้อรถตู้ไปแล้วนี่นะ ไอ้รถตู้ไปจอดหลังร้านนะฮะ วันนี้เรามาซองควง พี บี กับ เอ็ม พี ไฟว์ นะฮะ รอบนี้เป็นอาวุธแบบ เอ่อ ผมซื้อไว้นานแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ลองใช้ ผมจะมาใช้กันดูนะคะ ตอนนี้เราจะ อ่า เรียกว่าอยู่ใน part ที่หกแล้วกันนะฮะ ยินดี เอ่อ โอ้ยเพื่อน ขอเข้าไปหน่อยจะเข้ามาเล่นบาร์เกย์หน่อย โอ้ย เล่นเกย์เหรอ ได้เลยเพื่อนสหาย เข้าได้เลย ของชอบเหมือนกัน <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอฮะเนี่ย เอออย่างน้อยผมก็ติดเอ่อสินบนเรื่องบาร์เกย์ได้นะฮะ เนี่ย <laughs> อย่างอย่างน้อยเขาเขาก็ยังไม่รู้ว่าผมเป็นแค่ femboy ง่า <laughs> ก็ ก็เรียกว่าไงดีฮะ ก็เป็นความลับต่อไปแล้วกันนะฮะ อุ้ย <laughs> อืมเขาเต้นกันอย่างใหญ่หลวงเลยนะฮะ อยู่ด้านล่างนะ ดังนั้นเราต้องแทรกซึมแบบแนบเนียน ภารกิจของเราในขับนี้ ผู้ว่าจ้างของเรามีชื่อว่าเวสนะฮะ เราได้เขาว่าจ้างให้เรามา เออเรียกไงดี ก็มาปล้นที่นี่แหละฮะ ก็จะมีกระเป๋าตังค์อยู่สามกระเป๋า ซึ่งอันนั้นเป็นเงินกระเป๋าที่ว่า ไอไอเจ้าของขับนี้ไปไปยืมมาแล้วก็ไม่คืนนะฮะ ดังนั้นเราต้องเอาคืนนะฮะ มาไอเรียกไงดี ซึ่งค่าดอกเบี้ยก็คือโต๊ะเซฟที่เหลืออยู่ในอันนี้แหละฮะ อืมจะว่าไป <laughs> ผมก็งงทางนิดหน่อยนะเนี่ย มันมันสลับจากไอไอด่านเพเดที่ผมรู้จักเลย ประตูนี้ก็เปิดไม่ได้ เปิดหน่อยก็ไม่ได้นะ ไขเลยถ้าเตะปุ๊บเดี๋ยวคนรู้ตัวแน่นอนฮะ เออผมเห็นห้องพดันด้วยนะ เอาไงดี เดี๋ยวผมขายไว้ก่อนแล้วกัน นี่ไงหลังรถที่ผมซื้อไว้นะ ก็ถือว่าโอเคคุ้มอยู่ถ้าเล่นระดับยากหน่อย เฮ้ย ผีพนันทั้งหลายหมอบลง ไอ้นี่ก็ไม่เกี่ยวนี่ หมอบลง อยู่บนโต๊ะนั่นแหละ หมอบลง หมอบลง บอกให้หมอบลงไง ใครแจ้งความจะนั่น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 หยุดหยุดหยุดยึดโทรศัพท์ครับ ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีเสียงฮะ ถ้าโทรอีก ผมจะเรียกเกย์คนหนึ่ง มานั่นนะฮะ โอเคฮะ ทำหน้าที่ได้ดีมาก เอ่อ ปล่อยให้เขา เอ่อ ลอยกลางอากาศอย่างอยู่อย่างนี้แหละฮะ มีดคาราบิดผมก็ว่าจะว่าไปก็สวยดีนะฮะเนี่ย ถ้ามี skin มีดด้วยก็น่าจะช่วยงามฮะ ตอนก่อนอื่นเราต้องหาคีย์การ์ดก่อน ผมเห็นตู้เซฟแล้วยังไม่เจาะ ครั้งที่แล้วผมจำได้เลยเจาะตู้เซฟที alert กันทั้งแบบอุ้ยอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยชี้หน้าแป๊บฮะ ชี้หน้า ชี้หน้า อย่า เอ้ยอย่ายิอุ้ยอุ้ยอุ้ยอีกตัว อีกตัวทันไหมทันไหมอ้าวโอ้ยลั่นแล้ว เออชะ เออช่างมันฮะ ไม่เป็นไร เออตัวไหนมีคีย์การ์ดเอ่ยอุ้ยทำไมกระตุกจุง <laughs> กระตุกกระตุก <laughs> อุ้ย ผมผมเพิ่งรู้นะว่าด่านนี้มัน เอ้า โล่งโจ้งเลย แล้วดะไอประตูนี้ล่ะอุ้ย ขอโทษฮะ นี่ อ๋อ นี่ไงฮะ เจ้าของร้านฮะ ขอโทษฮะ ไอเออหวังว่าผู้ว่าจ้างจะไม่ด่าอะไรผมแล้วกันนะพอพอดีแบบ เออ เอาเป็นว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเอาเป็นว่าให้แวะให้ผู้ว่าจ้างผมมากรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของพื้นที่นี้แล้วกันนะฮะวิเงิน ไอ้แล้วก็ท่อง ไอ้ทองแท่ง รวยนะนี่ฮะ เดี๋ยวผมต้องเอาไปเสิร์ฟเสิร์ฟให้กับไอ้รถผมกันนะที่ซื้อมาอุตส่าห์เสียตังค์หลักแสนเพื่อมาขนของให้ผมเลยนะเนี่ย เอ่อตู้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 นี่ไงอีกตู้นึง เปิดเลยผีพนันโอ้ยคอนเซ็ปต์เดียวกันเลยฮะ อืมอ๋อลืมบอกด่านนี้นะฮะ เพราะว่าตู้เซฟมันจะมีอยู่สี่ตู้ซึ่งมันจะสุ่ม เช่นอาจจะเป็นไอ้กระป๋องโค้กเป็นเงิน อุ้ยเพลงมันหวังว่าผมจะไม่ติดลิขสิทธิ์เพลงนี้แล้วกันนะ โอ้อุ้ยอุ้ย <laughs> ผมเคยเล่นด่านนี้อยู่ช่วงหนึ่งแล้วมันโกลาหลมากครับ อยากรู้ไหมฮะว่าอะไร เฮ้ยเพลงมันจะดังไปไหนเนี่ย โอ้โห เปิดมาทีก็ดังแล้ว part ที่แล้วผลไม้สีดำก็เป็นเพลงป๊อปอ้าวหมอบลง อุ้ยไปคีย์การ์ดอยู่ด้านหน้า อุ้ยขอบคุณฮะ อย่างน้อยก็ได้เปิดอีกตู้หนึ่งแล้วกันนะ เอ่อ อุ้ยประตูแง้ม ถีบเข้าไปฮะ มีอีกตัวไหมฮะ มีมีไหมมีไหมไม่มี อุ้ย กำลังพูดเลยว่าไม่มี อ้าว สงสัยผมดวงซวยนะเนี่ย ถ้าดวงดีหน่อยก็จะเจอไอ้กระป๋องโค้กนะฮะ ไอ้โคล่า เดี๋ยวนี้คนต้องการโคล่าแบบกระป๋องนะฮะ ซึ่งก็เป็น coffee ของ Roblox เนี่ยนะครับ ขอให้ยากในเกมนี้ฮะ อืม แล้วก็จะสุ่มไปเช่นอย่างที่ผมเจอนะฮะ ถ้าดวงซวยจุดๆหรือเกลือสุดก็คือเป็นแค่ก้อนเงินเงินได้แค่หลักพันนะฮะ อุ้ย นี่ไง เราต้องมาเจาะตู้นี้ ซึ่ง คีย์การ์ดผมหมดแล้วนะ ดังนั้นก็ได้เวลาเริ่มเจาะเลยแล้วกัน จะจะว่าไปคลิปนี้หวังว่าจะไม่จบไวเกินไปนะ เอ่อ อุ้ยท่อระบายอากาศ ผมมีลางสังหรณ์จะมีโคเกอร์ตัวแดงๆลงมาจากท่อตัวดำๆนะฮะ อันนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยมาลองทีหลังแล้วกันนะ อุ้ยเครื่องพัง <laughs> ต่อหน้าต่อตาผมเลยหน้าเนี่ย เอ่อ เอายังไงต่อนะ โอ้โห เหมาะสำหรับตีลูกซอง โอ้โห เกมนี้มันเป็นโล่แบบชนิดใดฮะ เนี่ย โล่ก็หนาเหลือเกิน อุ้ยซองควง เสียงโอเคอยู่นะฮะเนี่ย เหมือนใน Payday เป๊ะเลย ชอบอยู่นะฮะ ซองควง นี่อันนี้แล้วแต่คนชอบถ้าสมมติว่าเขาอัปเดตมาจริงๆ ก็อยากให้เขาเอ่อยังไงดี อัปเดตเรื่องกระสุนแบบพิเศษเข้ามาก็น่าจะดีนะฮะ แล้วก็เพิ่มอะไรหลายๆอย่างก็ทำให้เกมมันมีลูกเล่นกว่าเดิม โอ้โหเพลงมันจะดังไปไหนเนี่ย อ้าว พูดปุ๊บมาเพลงเงียบปั๊บเลยสงสัยตำรวจหมดยกแล้วเหรอฮะ เอ๊ะ ผมสงสัยปุ่มนี้มากเลย เดี๋ยวผมค่อยลองแล้วกัน ขอเงิน นี่ก่อนนะฮะ อุ้ย หมอบลง หมอบลง <laughs> ซองใช้ได้เลยนะฮะเนี่ย ถ้ามีกระสุนพิเศษด้วยจะมันกว่านี้เยอะแน่นอนฮะ พูดถึงเราอยากกลับไปเล่น Payday สองแคสให้ดูจึงฮะ ว่าแบบ <laughs> ไอ ผมได้เสริมลง mod ด้วยนิดหน่อยนะฮะ เช่นอาจจะเป็น mod ที่ทำให้สะดวกสบายหรือเล่นง่ายขึ้น เท่านั้นนะฮะ มิ่ง <laughs> ก็ส่วนที่เหลือ ไม่รู้จะมีใครดูผมหรือเปล่า ถ้าไม่มีใครดู ผมก็ชอบใจนะ <laughs> วี เงียบเจี๊ยบเลยเหมือนนะ เหมือนคนที่เข้ามาดูวิดีโอผมเลยนะ เนี่ย อุ้ยเงิน แต่ว่าแต่ว่าเราก็ได้ดอกเบี้ยแบบสองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วฮะ อืม เกือบลืมเลยว่าเราสามารถขนได้สองกระเป๋า เดี๋ยวเราเอาไปส่งให้กับนี่ก่อนนะฮะ มีอย่างน้อยผมก็โยนไกลได้ไง โอ้ยโอ้ยติดติด เอออีกกระเป๋าหนึ่ง เหมือนนี้ เอาจริงๆนะฮะ เพื่อนไม่ต้องมาก็ได้ฮะ ผมลุยคนเดียวได้ถ้าแบบ เอ่อถ้าตำรวจด่านนี้มันมาน้อยน้อยกันจริงๆนะฮะ แต่ก็อย่าดูถูกระดับความ ยากแบบสูงกว่านี้เลยนะฮะ ถ้าสูงกว่านี้ผมน่าจะกลายเป็นอ่า อืม หมดหรือยัง เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะ เพื่อความแน่ใจนะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่ามีแค่สี่ตู้จริงๆหรือเปล่า เอ๊ะ ผมลืมเก็บส่วนนั้นไปเลย ไอ้หน้าเคาน์เตอร์น่ะ มันมีเงินอีกประมาณสองพันโอ้ยหมอบลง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  นี่ อ้าว โอ้ เขาจะมา โอ้ย ไอ หน่วยรบพิเศษยิงยิงแบบไม่เกรงใจประชาชนเลยนะฮะเนี่ย เอ่อ นี่ไงฮะ เงินเคาน์เตอร์สองอัน โอเคฮะ อิ่มได้ อู้ เออ
I'm out.
อัดกันเข้ามาได้ไงฮะเนี่ย
Reloading.
ผมมีคำถามเข้ามากันได้ไง <laughs> เสียดายผมยังไม่ไอเรียกไงดี ผมยังไม่เจอตัวพิเศษแล้วกันนะ ถ้าเจอตัวพิเศษไอตัวตัวนั้นนะมันหันษากว่าเดิมนะฮะ โอ้เสียดายฮะ ถ้าถ้าใครมาเล่นก็ตามนั้นแหละฮะ ถ้าเจอตัวพิเศษถือปืนไฟ <laughs> วิ่งเลยฮะ เพราะว่ามัน burn เกราะผมจนแตกแล้วมารอบนึงอะ ผมก็เลยแบบ เกือบกระอักแล้วก็แทบจะไม่รอดจากด่านนี้นะฮะ อ่า แค่เล่นระดับ normal นะฮะเนี่ย ผมก็ยังไอ อุ้ยโคตรมันเลย <laughs> ผมชอบนะ อืม เพลงมันขนาดนี้ อันนี้หมายความว่าไง อ้าว อุ้ย <laughs> เพลงดับแบบนี้ โอ้
Salty Bravo going in.
sorry ฮะ หวังว่าผู้ว่าจ้างผมจะมาเปิดสวิงนี้ก่อนก่อนจะเปิดร้านนะฮะ <laughs> ไม่งั้นเพลงไม่ดังแน่นอน ผม ไปดีกว่า
There's at least one of them.
อ่าอุ้ยอุ้ยตัว medic
There's at least one of
เสื้อแดงคือ medic นะฮะ อืม จัดไปลูกซอง ผมก็ลูกซองกลับ อีกระสุนหมด อุ้ย มันต้องการโล่อีกแล้ว ผมไปแล้วล่ะ หมอบลง เดี๋ยวนี้ ไอสั่งให้ใครหมอบลงก็ไม่ได้เลยนะฮะเนี่ย เออ ผมเหนื่อยใจ ไปแล้วฮะ น้อยใจกับด่านนี้ <laughs> ผมเออ เอ็ม พี ไฟว์ ผมก็ยังไม่ใช้อะไรเลย กูหกสี่แก้ว โอ้ทรัพย์สินก็ได้เยอะกว่ารอบที่แล้วนะฮะ ไอ้พันหน้าต่อไปจะเป็นอะไรก็รับชม ได้เลยนะฮะ ผม Hiwkun ก็ขอตัวกันไปก่อนนะฮะไซโยนะนะฮะ พันหน้าจะเป็นอะไรก็กดติดตามผมด้วยนะ บ๊ายบาย